เริ่มทำการแสดงแล้ว เอาหนุ่มเบียร์เป็นสายบู๊เหมือนเดิม <laughs> เบิ่งไม้อันเกาะสายไฟเลาบ่คือบ้านคือเมืองเขาเด้พี่น้อง เบิ่งไม้ไผ่เลา เบิ่งไม้ไผ่คนอื่น ไม้ไผ่คนอื่นเขาโค้งบักอย่างงาม เบิ่งไม้ไผ่เจ้าของแห้งๆ น้อยๆ ป๋าจอลงไส ลงล่างบ่
บ่
อยู่เทิง ให้อาเบียร์อยู่ล่างบ่ ให้อาเบียร์อยู่ล่างกับอันป๋าตะวัน หมู่บูบูเขาไล่ลงล่าง ป๋าจอวางมือแล้ว <laughs> ป๋าจอวางมือยัง
วางมือแล้ว
เนี่ย ป๋าจอส่งตัวแทนมาให้หนุ่มเบียร์ ตอนนี้ป๋าจอวางมือแล้ว ขออยู่ข้างบน
เออ
ตี ป๋าจอบอกวางมือแล้ว ให้อาเบียร์ลุยแทน เฮ้ย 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 เบียร์ ขอร้อง ขอร้องเบียร์ อาเบียร์นี่มันเฮ็ดให้หวาดเสียวตลอดอีหลีเด้ เอา ไปเบิ่ง เอา
มุมนั้น มุมนั้นต้องใส่ดินหลายพอดีละ
ใส่มุมนั้นน่ะ
เออ
แม่น มันห้อยเซาะไปบ่
คนมันอยู่โพนเห็นบ่
อ๋อ
ตรงนี้ ตรงนี้ มันบ่ทันโต
มันไปจังซี่ แล้วก็ไปพุ้น ป๋าจออยู่ข้างบนกับพี่ตูมตาม ให้หนุ่มเบียร์กับป๋าตะวันอยู่ข้างล่าง ว่าแม่นป๋าตะวันติดลมตกใจเบิด มีแต่ป่าหญ้า น้ำก็มีนิดเดียว บ่ฮกดอกพี่น้อง บ่ฮกคือจั่งอันที่เฮาเคยเฮ็ดมา ฝั่งข้างบนก็จะเป็นฝายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ใต้อ่าง ป๋าตะวัน ป๋าตะวัน ป๋าตะวันกับหนุ่มเบียร์แผนกรื้อวัชพืช เชื่อ
มันบ่ต้องไปยืนข้างนอก ยกข้างล่างอ่ะ
เบิ่งนั่น นั่นลงอีกแล้ว
แล้วมันก็
เบียร์เอ้ยเบียร์
โอ้ มันรู้ ยืนบ่เป็นหมู่เนี่ย มีแต่เอาแต่ความรุนแรงเข้าใส่
เออ
มันมือมีจักนิ่มจัก มันรู้จักความนิ่ม ความตรงไหนที่พอนิ่มก็นิ่ม เออ ความรุนแรงใส่อย่างเดียว ในการว่า
เอาละครับ
แม่นละ
มาชมกันต่อ
สมองเด้อ ระวังนะ มันบ่มีความ บ่อ่านเกมว่าต้องห้องไม้ห้องหยังไปยืนดีๆ
ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ
ขนาดมันลง
ไปนั่นยืนได้หมดน่ะ
ขนาดมันลงกว่านั้นมันยังบ่ได้ระวังโตเด้นั่น คุดเสย
ลงลึกพอดีเนาะ ลงสองสามเที่ยวเลยยังเลยเนาะ
บ่ได้วางแผน
เบียร์เอ้ยเบียร์ ระวังเด้อเบียร์ ป๋าแกบอกว่าดึงสมองเด้อเบียร์ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิเฮ็ดจั่งใดเด้อ ป๋ายืนซี้แล้วป๋าว่า เลยติด
พวกนี้มันต้องลำแข้ง แน่นอน
จัดไป หนึ่งผลงานเพลง <laughs> ถ้าเบิ่งมันยังจักตักต่อได้เสยอะเจ้าว่า มันบ่ได้ว่าเจ้าของสิลงไปเรื่อยได๋ <laughs> เถ้าแก่สั่งลุย
เออ มันไปเที่ยวกัน
ที่ยืน แต่ว่าข้างล่างแข็ง
อ่ะ โยก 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 เหมือนเล่นเด้งดึงเลย
ตัวเริ่มเปื้อนแล้ว
กำลังล้างรถมาใหม่ๆ ทันใดมันได้เปื้อนเหรอ
เบียร์รอดไหม
นี่ไง เห็นล้างบ่ได้เลยเดี๋ยวเฮ็ดบ่เป็น
อ้าว เปื้อนแล้วครับ ตูดเริ่มเปื้อนแล้ว เอาแล้วเบียร์ อะเบียร์
เลิกได้นั่น
อะเบียร์
มันมากอะไม่กลัวเหรอ มันก็ต้มเหลือ
อะเบียร์ ระวังอะเบียร์ โอ้ย กูมาลุ้นนะอะเบียร์แต่บาดนี้ บูดแต่หัวเหิมโพด มันบ่ค่อยไปเด้เนาะ วัยรุ่นใจร้อน
มันบ่ฮู้จักจอดินนะหมู่เนี่ย
ไม้เมยก็บ่มี บัดนี้มึงมานี่มึงตกบวกนะ
นี่มันเละเลยบัดนี้แต่เป็นดินดีๆ อะ
โอ้ย เสียว เอา บืนไปเบิ่ง จ้า
มีรถบรรทุกนะ จะยุบบางยุบบางลงไม่ได้ หนี
ไปแล้ว
มันแข็งข้างล่างอยู่ข้างล่างมันแข็ง
อันนี้โอ้ยลงเลยเว้ย
ฮะลงเลยเว้ย เออลงเลยดิ
สายบูตัวป๋าเอาละอาเบีย
ฮะ
มันมาจำอีหลีเนาะ อู้มันประมาทอีหลีว่ะ
ฟังเด้อตรงนั้น
โอ้ย
เด้อ
เนี่ยมันให้ได้ดินเลยเองเหรอ
มันบ่จิ้มบ่หยังก่อนเว้ย ย่างไปโดยๆบ่ได้เด้ออันตราย
โอ้
ช่วงระวังนี่ลม
แค่แค่เบีย ยอดจะเฮาใจหายนั่นน่ะ
แต่ว่าหมูนั่นจะไม่มีลม
มันบ่ฟัง
เออมันบ่จำบ่หยังไปเลยว่ะ
เฮ้ยโอ้
กูนี่ทำอย่างก็ลม้
อันตรายเด้อเบียร์เอ ยบ่คุ้มเด้อมึง
ทำยังไงก็ลมด้วยพวกนี้
มันบ่จิ้มได
เออ
มันสิปีนอย่างเดียวให้ปีนได้เด้
จะ ลมไง
เฮ้ย
ไปยุมหวนมา
ลง มึงตักเปิดหน้าเปิดหน้าโยนเปิดหน้าโยนมึงจะไปปีนทางนั้นไม่ได้ เออ มึงเป็นนิสัยเสียอย่างนี้เลยมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำงานอ่ะโอ้ยหนอ
<laughs> ตายป๋าเจาะ หนูอ่ะดื้ออ่ะ
มึงขึ้นไปมันกระโหลกมึงเขาถ้ามึงมาเปิดหน้าทีแรกถ้าว่ามันวางแผนดีๆเอาไม้ปูมันบ่
เออ
คอยงาน นี่รอเอา
ถ้าเบิ่งสิไปจั่งใดบัดนี้เละเบิด
เป็นเอา
เลย
ถ้ามันเจาะไปเรื่อยๆมันไปได้เลยนี่เจาะ
เออ
เอาคือซ้ายออกมาที่หนาแข็ง
เออ
เออเจาะแล้วเดินเข้าไปเจาะแล้วเดินเข้าไป มันไม่มีลมหรอก
อุ้ยแค่นั้นแหละไม่ออกไม่ออกไปเลย
เอออ่ะขนาดกันโยนออกไปว่ะ
เออ
โอ้ย มันสิปีนอย่างเดียวไหม
ใจโคตร
ใจผม
คนครับใจ
เออ
หัวใจใหญ่กว่าตับ <laughs>
คนครับใจอยู่ นี่ดีนะนี่คนที่เขาดูตำแหน่งว่าบนนั้นลงไปลง ถามคนเดียวนี่รู้เลยคนนั้นลงไปลงนี่ รู้เลยแหละ
ลงมั่วซั่วบ่ได้เด้นี่ป๋าว่า
ไอ้ลงเอาจน
เบิ่งขนาดมือไปถือมันโยนโยโยอยู่เนาะ
แน่น
เพิ่นสิย่างโดยโดยไปบ่เอาฮอดหยังจักแนว
มันต้องเอาบุกดีจบ ดูเนาะ
จ้า
ทำงานมันทำถึงไม่เรียนอะไรเพราะอะไร มันใจร้อน
เออ
คนมันใจร้อน จะเอาอะไรอยากจับจับ
ป๋าเจาะยืนคุ้มเลย ป๋าเจาะบอกบ่คือละ มันหาเรื่องติดลมอีกแล้วไอ้เบียร์ ดูไปด่าไปมันยิ้มเฉย <laughs> หนุ่มเบียร์สายบู๊ ฉายาของเขา โอ้ อาแรง มันคือบ่จิ้มแน่ กูย้าน เสียววะ เอา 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 ไปเบิ่ง อุ้ย ลุ้นอยู่นี่ล่ะ <laughs>
ระวังเด้อ
หลุมนี่บ่ป๋า
ช่วงไหนอะ
ตรงมือมันนี่บ่
ช่วงมือเลยมือมาอีกนี่ล่ะ
จ้า
ระวังเด้อ ช่วงมือนี่ล่ะ เขาไม่กล้าลงเนาะ จะยกทางไหนครับ
ไม่มีทีมงานไหนกล้าลงว่าซั่นป๋าว่า
อันนี้มันสไลด์ลงมาแล้วมันใส่ลงไปสิ มันสไลด์ออกใส่เขาใส่กองไว้นั่นแหละ
เอาน้ำจิ้มมาฝากพี่น้อง เอาน้ำจิ้มมาฝาก หนุ่มเบียร์มันเริ่มบู๊ตั้งแต่เริ่มลงเลย ป๋าเจาะเนี่ยยืนคุมตลอด ปล่อยไม่ได้ ป๋าเจาะวางแผนไว้ให้เบิดแล้วนะคะ สั่งงานกับเถ้าแก่ไว้แล้ว วางแผนไว้ให้หนุ่มเบียร์กับป๋าตะวันอยู่ข้างล่าง ทอยดินขึ้นข้างบน ให้พี่ตูมตามเคลียร์ลิงข้างบน แล้วก็แต่งสโลปสองฝั่งกับป๋าเจาะนะคะ แต่หนุ่มเบียร์มันรีบ มันวัยรุ่นมันใจร้อน
ขึ้นออกรถ ของไปโห ไปมึงไปโห เออ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ งานนี้มีลุ้นหนุ่มเบียร์จะรอดหรือจะร่วง